ถ้าเราไม่ทำเราจะไม่อยู่ในตลาด การตลาดออนไลน์ การสร้างการรู้มันสำคัญ เราอย่าคิดว่าเรามีร้านอยู่แล้ว มีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไม่กระตุ้นไม่ทำอะไรมัน เราจะหายไปจากออนไลน์ แล้วหายไปจากออฟไลน์ด้วย เพราะทุกคนเขาทำกันหมด เราอยู่ไม่ได้นะครับ โลกมันเปลี่ยนไปทุกวันทุกวัน แล้วเรามารอต้อนรับลูกค้าเข้าร้านได้เลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยิงโฆษณา Facebook จากคำถามที่ทุกคนถามมาว่าทำไมตอนนี้ค่า Inbox มันแพงเหลือเกิน ผมมี trick เล็กๆ ที่จะช่วยให้ค่า Inbox มันถูกลง แล้วก็มีลูกค้าเข้าร้านเราเพิ่มขึ้น มาดูวิธีการนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราเข้าไปที่เพจ Facebook ของเรา แล้วก็ไปสร้างโพสต์เนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไปคอนเทนต์ต้องจบใน 3 บรรทัด คอนเทนต์3บรรทัดแรกเราต้องบอกให้ลูกค้าที่เห็นโฆษณาได้รู้ว่าเรามีบริการอะไร กระตุ้นให้เกิดความอยาก แล้วก็อยากที่จะมาใช้บริการ ตัวรูปที่อยู่ในคอนเทนต์อันนี้ผมทำเป็นวิดีโอ ก็ต้องมีความรู้สึกว่ามันจบในรูปเดียว หรือเป็นวิดีโอก็รู้สึกว่ามันโอเคในวิดีโอเดียว ผมลงวิดีโออันนี้เป็นวิดีโอนวดหน้า แล้วก็อย่าลืมใส่ปุ่ม Inbox เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะ Inbox ได้ในรูปของตัวโฆษณาทันที หลังจากนั้นนะครับพอเราสร้างโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะมาทำโฆษณาในโพสต์นี้ ซึ่งโพสต์นี้มันอยู่บนหน้าเพจของเรา สิ่งที่เราจะได้จากการทำโฆษณาในโพสต์นี้ด้วยก็คือการได้ไลค์ได้แชร์ได้คอมเมนต์พอเราได้ไลค์ได้แชร์ได้คอมเมนต์มันจะทำให้ราคาที่จะเกิดจากการยิง inbox มันถูกลง เพราะว่า Facebook จับว่าเฮ้ยเนื้อหามันมีความน่าสนใจมีคนไลค์มีคนคอมเมนต์อยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้ค่าโฆษณาในการที่ลูกค้าจะ inbox เข้ามาเนี่ยมันถูกลง วิธีการเรายิงทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ผมจะเปิดไปที่หลังบ้านก่อนเลยนะครับในการยิงนะครับ ไปที่การสร้างโฆษณานะครับ ระบบเข้ามาสู่หลังบ้านที่เราจะใช้การยิงโฆษณานะครับ เราจะยิงทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็คือ 1 รับรู้แบรนด์เข้าถึงการมีส่วนร่วม แล้วก็มายิงข้อความเลยครับ ทั้ง 4 ตัวนี้ใช้โพสต์เดียวในการยิงนะครับ ก็คือโพสต์ที่เราสร้างไว้ในหน้าเพจแล้วนะครับ ผมไปอย่างช้าๆให้ทุกคนได้ทำตามได้เลยนะครับ เริ่มจากการยิงรับรู้แบรนด์ก่อนเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายลึกนะครับว่ารับรู้แบรนด์คืออะไร อันนี้คือเราต้องการให้คนในพื้นที่เรารับรู้โฆษณาอันนี้ รับรู้แบรนด์อันนี้ การยิงด้วยการรับรู้แบรนด์ใช้งบที่น้อยมากๆ ผมจะแบ่งงบอย่างนี้นะครับ รับรู้แบรนด์ผมจะยิงแค่วันละ 50 บาท เข้าถึงยิง 50 บาท การมีส่วนร่วมยิง 100 บาทต่อวันนะครับ แล้วก็การยิงข้อความใช้งบ 200 บาทต่อวัน ทั้งหมดในการยิงวิธีการนี้ใช้งบทั้งหมด 400 บาทต่อวัน ลุยกันเลยครับ คลิกรับรู้แบรนด์นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างกดดำเนินการต่อ ตั้งชื่อแคมเปญเลยนะครับ ผมตั้งชื่อแคมเปญว่า รับ รู้แบรนด์ วิดีโอนวดหน้าแล้วกัน โอเค ตั้งชื่อแคมเปญว่ารับรู้แบรนด์วิดีโอนวดหน้านะครับ ผมก๊อปไว้ก่อน ลงมาด้านล่างนะครับ ก็ กดถัดไปเลยนะครับ มาดูตัวที่ชุดโฆษณา ผมจะใช้งบประมาณแค่วันละ 50 บาทต่อวันนะครับ ตอนนี้งบประมาณต่ำสุดอยู่ที่1 US ดอลลาร์ ช่วงเวลาวันนี้น่าจะประมาณสัก 36 บาท นะครับ ที่ Facebook อนุญาตให้เราทำโฆษณาได้แล้วจะนำเสนอโฆษณา ผมใช้งบกับการรับรู้แบรนด์แค่ 50 บาทต่อวันนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ เราจะมากำหนดกลุ่มเป้าหมายที่เราจะยิงไป ผม ก็จะยิงไปรอบๆร้านผมนะครับ เพจนี้เป็นเพจ ของร้านดำเนินสะดวกสาขาหนึ่งหาพื้นที่ก่อนเลย เลือกตำแหน่งร้านนะครับ ผมพิมพ์คำว่าดำเนินสะดวกแล้ว ผมจะไปหาแล้วว่าร้านผมอยู่ตรงไหน สักครู่ ร้านผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมปักหมุดเลย แล้วผมก็เอาดำเนินสะดวกออกนะครับ ตอนนี้รัศมีร้านผมมันอยู่ที่ 16 กิโลเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 32 กิโลเมตร ผมย่อมัน ให้แคบลง ผมทำแค่ 10 กิโลเมตรพอ ต่อมาหลังจากที่ปักหมุดรอบๆร้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาแก้ที่อายุนะครับ กลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าของผมตอนนี้ อยู่ที่อายุ 18 ถึง 40 ปีนะครับ จากที่ตอนนี้วิเคราะห์ลูกค้ามาสักระยะหนึ่ง เลือกเป็นผู้หญิงเท่านั้น เพราะว่าผู้หญิงคือผู้มีอิทธิพล พาผู้ชายมานะครับ ทีนี้มาดูที่การเลือกเป้าหมายนะครับ ไม่ต้องเลือกเยอะนะครับ ผมใช้อยู่แค่คำเดียวคือคำว่าสปา มันเหมาะกับร้านเราที่สุดแล้วในตอนนี้ ผมก็เลือกความสนใจเป็นสปา แล้วก็ มาที่ภาษานะครับ ผมพิมพ์ว่าภาษาไทย เพื่อที่จะใช้ ลูกค้าที่ใช้ มือถือเป็นภาษาไทยเท่านั้น ต่อมาครับตำแหน่งการจัดวาง ก็มาแก้ไขตำแหน่งการจัดวาง เอา Instagram ออก เอา Messenger ออก เอา Audience Network ออก ก็จะเหลือฟีดข่าวนะครับ Facebook Marketplace เอาออกนะครับ ตัวนี้ผมยิงเป็นวิดีโอ ผมจะขอเอาฟีดวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นเอาออกหมดเลยนะครับ ติ๊กออกให้หมดนะครับ สรุปกับการทำแคมเปญนี้ผมจะยิงไป 2 ช่องทางคือฟีดข่าวบน Facebook และ ฟีดข่าวบนวิดีโอกดถัดไป ก็มาดูนะครับว่าเพจถูกต้องไหมถ้าเพจถูกต้องแล้วเรามาที่การสร้างโฆษณานี้นะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ ไปเลือกใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วหลังจากนั้นไปกดคลิกเลือกโพสต์นะครับ ก็มาดูว่าโพสต์อันไหนที่เราจะสร้างไว้เพื่อที่จะยิงก็ เป็นโพสต์อันนี้ผมคลิกโพสต์แล้วกดดำเนินการต่อตัวอย่างโพสต์ก็จะแสดงให้เราเห็นนะครับว่าจะไปนำเสนอบนมือถือของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเราประมาณนี้ อ่านนะครับอ่าน3บรรทัดแรกนะครับที่นำแสดงครบถ้วนถูกต้องไหมเพื่อเป้าหมายที่เราจะได้ลูกค้านะครับมีปุ่ม inbox โอเคเรียบร้อยมา แก้ไข การเริ่มสนทนาก็แก้ไขครับไว้เวลาลูกค้า inbox เข้ามา ก็จะได้ตอบมี choice ให้ลูกค้าในการเลือกเราก็มาสร้างคำถาม ตอบไว้สำหรับลูกค้า inbox เข้ามาแล้วจะได้ใช้คำถามอันนี้เป็น choice ในการเลือกของลูกค้านะครับ ผมก็เลือกว่าสวัสดี คุณอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ศูนย์ดูแลผิวพรรณ eitanic ยินดีต้อนรับค่ะ คำถามที่1ผมก็ ตั้งเป็น choice ให้กับลูกค้าว่า มีบริการอะไรบ้างคะ คำถามที่2ผมก็ตั้งว่าสอบถามปัญหาผิวค่ะ คำถามที่3ก็ประมาณว่าจองคิวเข้ารับบริการ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำถามนะครับผมก็กดบันทึก เรียบร้อยเวลาลูกค้าเข้ามาคลิกในโฆษณาของเรานะครับก็จะขึ้น choice คำถามเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าได้ไม่ต้องพิมพ์ได้ถามเข้ามาเลย อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นของการสร้างโฆษณาแคมเปญการยิงแบบรับรู้แบรนด์นะครับผมกดเผยแพร่เลยเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือโฆษณาถูกนำส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมปิดตรงนี้นะครับแล้วไปคลิกที่แคมเปญก็โฆษณารับรู้แบรนด์วิดีโอนวดหน้านะครับกำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับไม่รอเลยนะครับผมจะสร้างโฆษณาตัวที่2นะครับก็คลิกสร้างนะครับก็เลือกการยิงแบบเข้าถึงแล้วก็กดดำเนินการต่อตั้งชื่อแคมเปญนะครับ เข้า ถึง วิดีโอนวดหน้าผมตั้งชื่อนี้นะครับ กดถัดไปนะครับตรวจสอบดูให้ถูกต้องนะครับว่าเพจถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาใส่งบประมาณต่อวัน ยิงเข้าถึงผมใช้งบแค่50 บาทนะครับต่อวัน จากนั้นมาเลือกกลุ่มเป้าหมาย เหมือนเดิมนะครับหาว่าร้านเราอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็ หาเลยตัวการหาตำแหน่งร้านใน Facebook เนี่ยนะครับ มันจะหายากหน่อย เพราะว่ามันไม่ลิงก์กับทาง Google นะครับ เราต้องพยายามจำถนนอะไรให้ดีๆว่าเราอยู่ประมาณตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมรู้ว่าร้านผมอยู่ตรงนี้ผมปักหมุดเลย ปึ้ง แล้วผมก็ไปเอาดำเนินสะดวกออกนะครับรัศมีตรงนี้ 16 กิโลเมตรนะครับถ้าเกิดเรายิงกว้างๆลูกค้าที่อยู่ชายขอบไม่มาแน่นอนนะครับ เราต้องการเฉพาะลูกค้าที่เห็นโฆษณาแล้วสามารถ มาที่ร้านเราได้เลย ผมก็จะเลือก 10 กิโลเมตรสำหรับพื้นที่รอบๆร้านผมลงมาด้านล่างกลุ่มอายุนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับว่าลูกค้าอายุประมาณเท่าไหร่ แต่ของผมเนี่ยวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วของผมลูกค้าอยู่ที่ 18 ถึง 40 ปีนะครับ แล้วก็เพศของผมเป็นผู้หญิงนะครับยิงหาผู้หญิงอย่างเดียวกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดนะครับผมเลือกคำว่าสปาคำเดียวมีกลุ่มเป้าหมายเดียวสำหรับผมเพราะว่าผมวิเคราะห์แล้วว่าเราจะใช้เครื่องสำอางก็ผู้หญิง 100% จะใช้ความงามก็ผู้หญิงเกือบ 100% เพราะฉะนั้นคำว่าสปาเนี่ยจะกองผู้หญิงที่มีกำลังซื้อขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีความต้องการเราจะได้ยิงได้ถูกกลุ่มลูกค้าเป้าหมายมากที่สุดใช้งบน้อยที่สุดต่อมาขาดไม่ได้นะครับภาษานะครับ เราจะยิงไปหาเฉพาะคนที่ใช้มือถือภาษาไทยเท่านั้นนะครับ เราได้ใช้เงินได้ประหยัดที่สุดนะครับ แก้ไขตำแหน่งการจัดวางนะครับ เอา Instagram ออก Audience Network ออกนะครับ แคมเปญนี้เราจะเอาไว้ที่ฟีดข่าวและ ฟีดวิดีโอนะครับอันอื่นไม่ต้องสนใจนะครับเอาออกทั้งหมดเลย เราจะใช้เงิน1 บาทให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ตรวจสอบให้แน่นอนนะครับว่าเหลือเพียงแค่ฟีดข่าวและฟีดวิดีโอเท่านั้นกดถัดไป ก็จะเข้าสู่หน้าของการทำโฆษณานะครับเราลงมาตรงนี้นะครับเราจะไม่สร้างโฆษณานะครับเราจะใช้โพสต์เดิมนะครับในการยิง ก็เลือกโพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้โพสต์ ขึ้นมาให้เลยนะครับเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งสร้างไป ก็เป็นโพสต์นี้ตรวจสอบถูกต้องเรียบร้อยนะครับก็ลงมาด้านล่างนะครับเริ่มการสนทนาก็เมื่อกี้เราสร้างไปแล้วนะครับก็ให้ใช้ที่มีอยู่นะครับคือที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่แล้วก็กดเผยแพร่เสร็จไปอีก1ตัวแล้วครับสำหรับการยิงแบบเข้าถึง ใช้เวลาเร็วมากเลยนะครับแต่เพื่อนๆต้องค่อยๆตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ทันกดวิดีโอหยุดนะครับแล้วก็ค่อยๆทำตาม ปิดตรงนี้นะครับไปคลิกที่แคมเปญ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มีรับรู้แบรนด์ที่เราทำไปอันที่1กับเข้าถึงที่ทำไปอันที่2นะครับอยู่ระหว่างตรวจสอบต่อมาครับไม่รอช้าทำตัวที่3เลยนะครับคลิกสร้างนะครับตัวที่3นี้เราจะใช้วัตถุประสงค์ของการมีส่วนร่วมเราต้องการไลค์ต้องการคอมเมนต์ต้องการการแชร์เลือกการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ดูว่าเป็นการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ กดดำเนินการต่อตั้งชื่อแคมเปญครับ มีส่วนร่วม วิดีโอนวดหน้าผมตั้งชื่อนี้นะครับ ลงมาด้านล่างเลยนะครับ กดถัดไป ต่อมานะครับ เป็นการให้งบประมาณต่อวันนะครับ สำหรับการมีส่วนร่วมนี้นะครับ ผมจะให้งบไปที่ 100 บาทต่อวัน ให้เยอะหน่อย เพราะว่าลูกค้าจะได้ไลค์ได้แชร์ได้คอมเมนต์เยอะหน่อย ก็ลงมาด้านล่างนะครับ หาร้านเราให้เจอ ผมจะใช้ เพจของดำเนินสะดวกสาขาหนึ่งผมก็เลือกพื้นที่รอบๆร้านดำเนินสะดวกสาขาหนึ่งของผมขยาย แผนที่เข้าไป หาตำแหน่งร้านให้เจอ ผมเจอแล้ว คลิกปักหมุดนะครับ ปักหมุดแล้วก็ปักอยู่ตรงกลางร้าน เอาตำแหน่งแรกที่เราควานหาดำเนินสะดวกออกไปนะครับเหลือแค่พิกัดรอบๆร้านเรา16 กิโลเมตรแก้ไขระยะให้เหลือ10 กิโลเมตรระยะนี้แล้วแต่ร้านเลยนะครับว่าลูกค้าเดินทางใกล้ไกลผมวิเคราะห์นะครับว่าคนที่เห็นโฆษณาผมในระยะ10 กิโลเมตรจากร้านเนี่ยเดินทางสะดวกเห็นโฆษณาแล้วมาได้เลยผมเลยเลือกที่10 กิโลเมตรสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมีประชากรหนาแน่นหรือเป็นที่ที่เดินทางลำบากนะครับอย่างเช่นในกรุงเทพปริมณฑลเนี้ยครับประชากรเยอะอยู่แล้วนะครับยิงแค่ 2-3 กิโลก็พอต่อมาเลือกอายุนะครับ ของผม 18-40 แล้วก็เลือกเพศเป็นผู้หญิงข้อมูลความสนใจภาษาแอดก็เรียกว่า interest ผมก็ใช้สปาคำเดียวนะครับภาษานะครับ ภาษาไทย ยิงเข้าไปหาคนที่ใช้มือถือภาษาไทยเท่านั้นลงมาด้านล่างแก้ไขตำแหน่งการจัดวางเป็นกำหนดเอง Instagram เอาออกนะครับ Audience Network เอาออกเอาไว้แคมเปญนี้เอาไว้เฉพาะฟีดข่าว Facebook แล้วก็ฟีดข่าววิดีโอนะครับ อันอื่นเอาออกหมดเลย ไล่ติ๊กออกย้อนตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าออกหมดแล้วใช่ไหมเหลือแค่2ตัวเนาะ ก็ลงมาด้านล่างนะครับ กดถัดไปครับมาสู่หน้านี้ก็เป็นหน้าของโฆษณาเหมือนเดิมทุกครั้งเลยครับเราใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วระบบจำได้ว่าเราเพิ่งจะยิงไปก็เลยขึ้นให้เลยนะครับก็ มาที่เทมเพลตข้อความให้เลือกใช้ที่มีอยู่นะครับเราเพิ่งจะสร้างไป ก็เลือกใช้อันนี้นะครับใช้ที่มีอยู่แล้ว ก็กดเผยแพร่ได้ทันทีนี่ก็เป็นวิธีการยิงวิธีที่3แล้วนะครับเพราะตอนนี้เรายิงรับรู้แบรนด์มาแล้ว1ยิงเข้าถึงมาแล้ว2แล้วก็ล่าสุดนี้คือยิงแบบการมีส่วนร่วม ในโพสต์เดียวกัน ตัวสุดท้ายนะครับผมจะไปยิงโพสต์นี้เป็นแบบข้อความ ก็เราปิดหน้านี้นะครับกลับไปที่แคมเปญนะครับ ที่เราทำไปทั้ง3ตัวนะครับอยู่ระหว่างตรวจสอบ เราก็ไม่รอช้านะครับสร้างอีก1ตัวนะครับ คลิกสร้างนะครับแล้วก็คลิกเลือกข้อความนะครับกดดำเนินการต่อ ตั้งชื่อแคมเปญผมก็ตั้งชื่อ ข้อความ วิดีโอนวดหน้ากดถัดไปเลยนะครับปลายทางนะครับประเภทของโฆษณานะครับเราก็เลือกคลิกเพื่อส่งข้อความนะครับตำแหน่งนะครับ เวลาลูกค้าคลิกก็ให้เข้ามาที่ Messenger นะครับ บัญชีโฆษณา เพจถูกหรือไม่ตรวจสอบนะครับงบประมาณต่อวันนะครับ ใส่ไปที่200 บาทเลือกกลุ่มเป้าหมาย หาร้านเราให้เจอนะครับ ผมต้องไปที่ตัวอำเภอก่อนเพราะว่า ร้านผมหายาก จำถนนเอานะครับ พอเราเจอร้านแล้วคลิกปักหมุดเลย แล้วก็คลิกปักที่ร้านเรานะครับ เอาพื้นที่ที่ไม่ใช่ออกแล้วก็กำหนดรัศมีให้ แคบลง ของผมเลือก10 กิโลอายุนะครับ18ของผม18ถึง40 ปีเป็นเพศผู้หญิงความสนใจสปา ภาษาเป็นภาษา ไทยนะตำแหน่งการจัดวางนะครับ แก้ไข เอา Instagram ออก เอา Messenger ออก เขาถามว่าคุณแน่ใจหรือไม่นะครับ แน่ใจนะครับ ลบไปเลย เหลือไว้แค่ ฟีดข่าว Facebook แล้วก็ ฟีดข่าวบนวิดีโอเท่านั้นนะครับติ๊กทุกอย่างออกทั้งหมดนะครับเหลือไว้แค่ฟีดข่าว Facebook และฟีดข่าวบนวิดีโอ เลื่อนมาด้านล่างกดถัดไป ก็ดูตัวเพจว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ สร้างโฆษณาไม่สร้างนะครับให้คลิกแล้วก็เลือกใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้ว ระบบจะขึ้นโพสต์มาให้นะครับ ถ้า ระบบไม่ขึ้นเราก็ไปดูตรงคำว่าเปลี่ยนโพสต์หรือว่าขึ้นมาคนละโพสต์ก็ไปดูคำว่าเปลี่ยนโพสต์นะครับหาโพสต์ของเราให้เจอการกระตุ้นก็คือการส่งข้อความการสนทนาให้เราใช้ที่มีอยู่แล้วที่เราเพิ่งจะสร้างไป นะครับคืออันนี้แล้วก็กดเผยแพร่เลยรอสักพักหนึ่ง ระบบก็จะเผยแพร่ โฆษณาของเรานะครับ ไปที่หลังบ้านคลิกแคมเปญนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด ที่เราเพิ่งสร้างไปล่าสุดคือ4แคมเปญย้อนกลับไปที่ตัวเพจ Facebook ของเรานะครับ ตัวโพสต์ที่เราสร้างแล้วเราปักหมุดไว้บนหน้าเพจนะครับโพสต์นี้ จะเกิดการกระตุ้นอย่างไรบ้าง 1. ถูกกระจาย ไปรอบๆสาขาที่เราวางไว้นะครับก็คือ10 กิโลเมตรของผมเนี่ย จะถูก กระจายข้อมูลไปให้ทุกคนได้รับรู้ถึงคลิปอันนี้ ถูกยิงด้วยการเข้าถึงถูกยิงด้วยการ มีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นโพสต์อันนี้ครับ จะมีคอมเมนต์มีไลค์มีแชร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอเราเอามายิงข้อความนะครับยิงด้วยวิธีข้อความ ระบบ Facebook จะจำว่าเฮ้ยโพสต์เนี้ยมันน่าสนใจมันมีคนสนใจมีคนมาไลค์มาคอมเมนต์มันน่าจะนำแสดงโฆษณาแบบข้อความ ให้เข้าถึงทุกคนได้มากขึ้น ทำให้ราคาของการ inbox เนี่ยถูกลงนะครับเพราะว่า Facebook ถือว่าเฮ้ยโพสต์อันเนี้ยมันมีคุณภาพอะครับมันมีคุณภาพ แล้ววิธีการนี้เราจะได้คนรอบๆร้านเรา inbox เข้ามาให้ความสนใจกับสินค้าและบริการของเรา แล้วโฆษณาก็จะถูกลงมากๆวิธีการนี้เราจะไม่เอาไปยิง conversion หลอนนะครับ conversion หลอนเนี่ยเราจะใช้อีกโฆษณาหนึ่งในการยิงซ้ำถ้าหากมีโปรโมชั่นอะไรนะครับก็ให้คนที่สนใจโฆษณาเราได้รับรู้แล้วก็ได้คลิกเข้ามาอันนั้นเราจะไม่ยิงตัวนี้ร่วมกับ conversion หลอนนะครับ สรุปนะครับเราจะใช้ trick ง่ายๆในการเรียก inbox เข้าร้านเรา ด้วยการยิงทั้งหมด4วิธี คือ 1 ยิงแบบ การรับรู้แบรนด์50 บาทผมแบ่งงบอย่างนี้เลยนะครับบอกงบไปเลยยิงรับรู้แบรนด์50 บาท ยิงเข้าถึง50 บาท ยิงการมีส่วนร่วม100 บาทและ ยิงข้อความ200 บาท ผมจะยิงยาวไปเลยนะครับทั้งเดือนด้วยโพสต์นี้ แล้วเรามารอต้อนรับลูกค้าเข้าร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้เป็นทริคเล็กๆอยากจะให้ทุกคนไปทำแล้วได้ผลแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามีเวลา ลองศึกษามันทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำนะครับถ้าเราไม่ทำเราจะไม่อยู่ในตลาดนะครับ ถามว่าตอนนี้ทำไมการตลาดออนไลน์การสร้างการรู้มันสำคัญเราอย่าคิดว่าเรามีร้านอยู่แล้วมีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่กระตุ้นไม่ทำอะไรมันนะครับ เราจะหายไปจากออนไลน์แล้ว หายไปจากออฟไลน์ด้วยเพราะทุกคนเขาทำกันหมดเราอยู่ไม่ได้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปทุกวันทุกวันกลวิธีหรือว่ากลยุทธ์ต่างๆมันต้องถูกการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ Facebook ก็ไม่เพียงพอต่อไปผมก็จะสอนทั้ง Google AdWords นะครับการ search สอนทั้ง YouTube สอนทั้ง TikTok สอนทั้งการยิงไลน์แอดทุกคนต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้อยู่ในตลาดได้เศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจมันนะครับแต่เราต้องอยู่ในตลาดเพื่อที่จะให้ธุรกิจของเราดำเนินการต่อไปโดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าคู่แข่งจะเป็นอย่างไรนะครับเราทำของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเป็นพอขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ